สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา ทำโปรเจกต์ใหม่นะครับคือชั้นวาง3ชั้นนะครับ ในโปรเจกต์นี้นะครับเป็นชั้นวางสูงขนาด150เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็เขียนแบบออกมาแล้วนะครับ3ชั้นนะครับสูง150นะครับแล้วก็กว้าง150เซนติเมตรนะครับ ระยะห่างของ ชั้นนะครับคือ 67.5 นะครับ สูงจากพื้น10เซนติเมตรนะครับ ปล่อยปลายไป5เซนติเมตรนะครับ ส่วนความ กว้างของแต่ละชั้นคือระยะที่40เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้จะมีขั้นกลางสำหรับรับน้ำหนักอยู่ที่75เซนติเมตรนะครับ การตัดเหล็กตรงนี้นะครับจะตัดอยู่ที่ 35.7 เซนติเมตรนะครับ รูปแบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือภาพ 3D ของเรานะครับ ใช้วัสดุคือเหล็ก ผมเลือกใช้วัสดุคือเหล็ก1x1 นะครับ จำนวน3เส้นนะครับถ้าเพื่อนๆจะเอาเหล็กชนิดไหนก็ได้นะครับมันก็จะใช้ประมาณนี้นะครับคือ3เส้นนะครับ ในขนาดของชั้นวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม้อัด1แผ่นนะครับสำหรับปูนะครับตัดออกมาไม้อัดอาจจะเหลืออยู่นะครับ ตัดแค่150เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หารไม้อัดออกที่3แผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นวาง แบบประหยัดนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็นำเหล็ก เส้นมานะครับวัดที่150เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ตัดนะครับ โดยใช้ฉากช่วยนะครับในการขีดให้เส้นตรงครับ ผมใช้ ใบตัด4นิ้วนะครับในการตัดนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบใช้ไฟเบอร์นะครับตัวนี้จะตัดครั้งเดียวแล้วก็จบไม่ต้องมาเก็บแต่ง รอยตัดนะครับ ตัด150เซนติเมตรจำนวน10ท่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นการวัดเหล็กนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวขั้นกลางของ ตัวรับน้ำหนักของชั้นวางนะครับ ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ 35.7 เซนติเมตรนะครับ โดยเพื่อนๆก็นำเหล็กนะครับ2เส้นนะครับ1คูณนิ้วนะครับ มาไว้ที่ หัวก่อนจะวัดนะครับ เพราะว่ามันจะลงตัวที่ 40 เซนติเมตรนะครับ พอดีหรือไม่นะครับดูนะครับ ขนาดที่ 40 เซนติเมตรตรงไหนก็ขีดตรงนั้นเลยครับ เพราะว่ามันจะได้เหล็กที่แท้จริงที่เราจะนำไปเชื่อม เป็นขั้นกลางนะครับ และขอบทั้งสองด้านครับผม เมื่อวัดเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ตัดเหล็กขนาด 35.7 นี้อีก 9 ตัวนะครับ แต่ในการหารเหล็กเส้น 3 เส้นนี้ เพื่อนๆอาจจะลงตัวอยู่ที่ 8 ตัวเท่านั้นนะครับ เศษอีก 1 ตัวเพื่อนๆอาจจะหาเศษเหล็กมาตัดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆอาจจะไม่ ใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำเหล็กไปวางนะครับ เพื่อที่จะเชื่อม โดยให้เหล็กขนาด 150 เซนติเมตรอยู่ด้านนอกนะครับ ทั้ง2ด้านให้ 35.7 นี้อยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆก็วัดกึ่งกลางที่ 75 เซนติเมตรนะครับสำหรับ ท่อนกลางในการเชื่อม ในการเชื่อมนั้น ก็จะใช้ฉากในการจับให้มันได้ฉากนะครับ และก็แท็กด้านในไว้ก่อนทั้ง4ด้านนะครับ หลังจากแท็กทั้ง4ด้านเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดมุมทะแยงทั้ง4มุมนะครับ ว่ามีขนาดเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้ามีขนาดเท่ากันแล้วเพื่อนๆก็ สามารถเชื่อมได้เลยนะครับ พลิกกลับมาเชื่อมอีกด้านหนึ่งนะครับ เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆควรเชื่อมแท็กทั้งสองด้านไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเหล็ก บิดตัวนะครับ หลังจากเชื่อมทุกมุมเสร็จแล้วนะครับ ก็วัดมุมทะแยงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขนาดยังเท่ากันอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าไม่เท่าก็ให้เพื่อนๆเคาะนะครับ เสร็จแล้วก็ ขัดแต่ง พื้นผิวที่เราเชื่อมทุกจุดนะครับ พลิกกลับมาเชื่อมอีกด้านหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ตัวช่วยผมมีน้อยมากนะครับ เพราะว่าลืมไว้ในที่ทำงานนะครับ ก็เลยต้องใช้ทั้งเท้าทั้งมือนะครับ ทั้งเข่านะครับ ในการกดทับ ชิ้นงานนะครับ ตัวชั้นวางตัวแรกนี้จะเป็นตัวแม่แบบนะครับ อีก2ชั้นที่เหลือก็จะมาวางทับบนเหล็กนี้แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเชื่อม ให้ขนาดตรงตามนี้ได้เลยครับ ครับนี่ก็คือ ชั้นวางทั้ง3ชั้นนะครับที่ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวที่3นี้จะเป็นเศษเหล็กนะครับที่ผม นำมาเป็นตัวคั่นนะครับเพราะว่าเหล็กไม่พอนะครับ นี่ก็เป็นขาตั้งทั้ง4ตัวนะครับซึ่งเราจะนำขาตั้งนี้มา เรียงไว้ให้เท่ากันแล้วก็ ขีดในระยะ10 เซนติเมตรนะครับคือเป็นพื้นของชั้นวางยกสูงขึ้นมา10 เซนติเมตร ชั้นกลางนะครับก็คือที่75 เซนติเมตรนะครับและก็ชั้นบนสุดนะครับที่145 เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็นำชั้นวางมาวาง ทับบนเส้นนะครับเพื่อนๆจะให้ อยู่เส้นไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับเส้นบนหรือเส้นล่างก็ได้นะครับแท็กด้านในไว้ก่อนนะครับ โดยการใช้ฉากจับช่วยในการทำมุม90 องศานะครับ เสร็จแล้วก็นำชั้นที่3นะครับชั้นบนสุดนะครับ มาเชื่อม ให้มันตรงเส้นที่เราขีดไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นชั้นที่2ครับ ทำโดยวิธีการเช่นเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขาตั้งของชั้นวางอีกด้านหนึ่งนะครับ มา เชื่อมให้ตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ครับเมื่อเชื่อมครบทั้ง4ขาแล้ว เพื่อนๆก็ลองตั้งขึ้นดูนะครับ ก็หาอะไรวางทับนะครับ แล้วก็เชื่อม อีก ทั้ง 12 จุดนะครับ เชื่อมบนล่างนะครับ ครับก็เสร็จเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่คือชั้นนะครับ3ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมติดแล้วก็พ่นสีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับจะเชื่อมด้านใน แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับรอเอาไม้ทีนี้เราจะตัดไม้นะครับเพื่อน ต่อไปก็จะตัดไม้นะครับโดยใช้โต๊ะเลื่อยวงเดือนนี้นะครับ ไม้อัดเราเอามาเรียบร้อยแล้วครับไปดูกันเลย ต่อไปก็จะเป็นการตัดไม้อัดมาวางปูทับนะครับ ผมใช้โต๊ะวงเดือน โต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับ ในการตัดไม้อัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเฉพาะเลื่อยวงเดือน เพื่อนก็อาจจะขีดเส้นแล้วก็ตัดไปตามเส้น ก็ได้นะครับ เราก็ขีดไม้ที่150เซนติเมตรนะครับ ตัดไม้ที่150เซนติเมตรก่อนนะครับ โต๊ะขนาดไม่พอนะครับ ก็ต้องจับตัดไปตามเส้นนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้วิธีการเข้าแบบไม้นะครับ ที่ระยะ 40 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าเวลาตัดจะได้ มีไม้อัดจะได้มีขนาดเท่ากันทั้ง 3 แผ่นนะครับ ตัดไม้เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ แล้วก็ลองมาวางดูบนชั้นนะครับ ก็เป๊ะนะครับ มีไม้ทั้ง 3 แผ่นที่เราตัดออกมานะครับ เสร็จแล้วก็จะวางบน อุปกรณ์ในการยึดไม้นะครับ ก็จะมีตัวสว่าน หัวน็อตนะครับ แล้วก็ดอก ยิงนะครับ ยึดไม้นะครับ
เพื่อนๆก็ใช้สว่านนะครับ อะไรก็ได้นะครับในการยึดสกรูเข้ากับไม้และเหล็กนะครับ เป็นสกรูตัวนี้จะเป็นสกรู เจาะเหล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสีสันสวยงามเพื่อนๆก็ อาจจะ ทาสีเข้าไปด้วยก็ได้นะครับในแต่ละชั้นแต่ผมไม่ได้ทานะครับ เพราะว่า เป็นชั้นราคาประหยัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับชั้นวาง ของนะครับจากเหล็กกาวไนท์3ชั้นนะครับ
3ชั้นนะครับ ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือชั้นวางจาก เหล็กนะครับ3เส้นนะครับเหล็กกาวไนท์นะครับ กับไม้อัดนะครับ ตรงนี้สามารถ ไปวางของต่างๆได้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับผม